สวัสดีครับคอนเทนต์ในตอนนี้นะครับผมจะมารีวิวไมโครโฟน wireless ของ Lensgo รุ่น 348C นะครับเป็นไมโครโฟน wireless ที่มี 2 ตัวส่ง 1 ตัวรับนะครับซึ่งเป็นไมค์ที่เหมาะกับคนเริ่มต้นมากๆ โดยเฉพาะคนที่เป็นครีเอเตอร์ที่งบไม่ได้เยอะนะครับอยากได้ไมโครโฟนที่แบบสามารถใช้ทำรายการสัมภาษณ์ได้ ก็คือมี 2 ตัวส่ง เราสามารถใช้ไมค์ตัวนี้ 2 ตัวนะครับสำหรับพิธีกร 1 คน แล้วก็มีคนที่ร่วมรายการ 1 คนนะครับแล้วก็มีตัวรับที่ใช้ติดกับตัวกล้องเลย แล้วก็เหมาะกับการทำงานคนเดียวนะครับจุดเด่นของไมค์ตัวนี้อีกอย่างหนึ่งนะครับทั้งตลอดคอนเทนต์นี้ผมจะใช้ตัวนี้แหละในการบันทึกเสียงนะครับเพื่อทดสอบคุณภาพเสียงให้ดูไปด้วยนะครับว่าการทำงานจริงเป็นยังไงนะครับแล้วก็จุดเด่นของตัวนี้อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าเขาสามารถที่จะบันทึกเสียงลงเมมได้โดยตรงนะครับช่วยให้คนที่แบบต้องการถ่ายวิดีโอนะครับในบางพื้นที่ที่อาจจะเสี่ยงต่อการหลุดของสัญญาณยกตัวอย่างเช่นตามห้างสรรพสินค้านะครับหรือว่าบางคนอยากจะ record เพื่อเป็น backup นะครับก็สามารถที่จะบันทึกเสียงลงเมมได้โดยตรงเลย ก็คือไมค์ตัวนี้เนี่ยสามารถทำได้ในหลาย ๆ เรื่องเดี๋ยวเราไปดูว่าจุดเด่นของไมค์ตัวนี้มีอะไรนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะไปทดสอบเรื่องของคุณภาพเสียงแล้วก็การใช้งานจริงนะครับก่อนอื่นผมขอรีวิวเรื่องของการออกแบบของไมโครโฟนตัวนี้นะครับทั้งเรื่องของตัวไมค์แล้วก็อุปกรณ์ทั้งหมดในการใช้งานนะครับเพราะว่ามันส่งผลเกี่ยวกับลักษณะการทำงานของเรา แล้วก็ช่วยส่งผลเรื่องภาพลักษณ์ในการทำงานเราด้วยนะครับตัวไมโครโฟนก่อนละกันที่เป็นตัวส่งสัญญาณนะครับที่ผมใช้อยู่แบบนี้นะครับจะสังเกตว่าตัวไมค์เนี่ยมันมีตัวกันลมอยู่นะครับอยู่ข้างบนนะครับแล้วก็ตัวส่งสัญญาณเนี่ยมันเป็นไมค์ built-in ในตัวแบบที่ผมบอกนะครับข้อดีก็คือว่าเราสามารถที่จะติดไมค์ตัวนี้แล้วก็ใช้ทำงานได้เลยนะครับในตัวส่งสัญญาณเนี่ยมันจะมีไฟสถานะบอกการทำงานทั้งการเชื่อมต่อ แล้วก็เรื่องของมันต่อติดไม่ติดมันเปิดติดไหมนะครับมันจะอยู่ตรงนี้แล้วก็จะมีปุ่มข้างที่เขียนว่า REC หรือว่าตัว Record นะครับตรงนี้เนี่ยถ้าเรากด 1 ครั้งนะครับการบันทึกเสียงเนี่ยมันจะบันทึกลงเมมทันทีนะครับใช้เป็น backup ได้นะครับแล้วก็ระหว่างนั้นเราก็บันทึกเสียงลงกล้องพร้อมกันได้ด้วยนะครับอันนี้คือข้อดีของไมค์นะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราถอดตัวไมโครโฟนออกมานะครับตัวกันลมนะครับถอดตัวด้านบนออกมาเนี่ยด้านบนจะเห็นว่ามันจะมีไมโครโฟนนะครับแล้วด้านข้างเนี่ยจะมีช่องสำหรับต่อไมโครโฟนเพิ่มจากภายนอกได้นะครับกรณีที่เราต้องการใช้ตัวส่งสัญญาณตัวนี้ร่วมกับไมค์ลาวาเลียนะครับหรือว่าเป็นไมค์หนีบปกหรือจะต่อไมค์อื่นๆอันนี้แล้วแต่เรานะครับคือมันช่วยให้เราเนี่ยสามารถทำงานได้อย่างหลากหลายนะครับในส่วนของตัวรับสัญญาณนะครับมันจะมีเรื่องของ display ในการแสดงผลอยู่นะครับก็คือเราสามารถเห็นการทำงานทั้งหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นระดับเสียงนะครับว่ามันปรับเพิ่มลดอยู่ที่ระดับที่เท่าไหร่นะครับแล้วก็มีเรื่องของการเชื่อมต่อไมค์1ไมค์2เป็นยังไง ลักษณะสัญญาณเป็นยังไง มันจะบอกในนี้หมดเลยนะครับอีกอย่างในเรื่องของการออกแบบของไมโครโฟนตัวนี้นะครับเป็นกล่องของมันนะที่ใช้เก็บเนี่ยมันไม่ใช่กล่องเก็บอย่างเดียวนะครับมันจะเป็นกล่องที่เป็นตัวชาร์จได้ในตัวนะครับคือมันจะมีสล็อตสำหรับใส่ด้านใน เราสามารถเอาไมโครโฟนเนี่ยวางไว้ด้านใน แล้วก็ปิดกล่องนะครับแล้วก็เสียบสาย USB Type C มันจะทำการชาร์จแบตเตอรี่ของไมค์ทั้ง 3 ตัวเลย ไม่ว่าจะเป็นตัวส่ง 2 ตัวนะครับแล้วก็เป็นตัวรับ 1 ตัวที่อยู่ในนี้นะมันจะทำการชาร์จให้ทั้งหมดเลยนะครับช่วยให้เรานะครับสามารถจัดเก็บเคลื่อนย้ายนะครับแล้วก็เรียกได้ว่ามองเห็นสถานะของมันทั้งหมดเลย เวลาที่มันชาร์จเนี่ยไฟมันก็จะขึ้นบอกว่าเป็นสีแดงสีน้ำเงินนะครับสีแดงก็คือแบบแบตมัน ยังไม่เต็มนะครับมันกำลังชาร์จอยู่แต่ถ้าเป็นสีน้ำเงินก็คือแบบมันเต็มแล้วนะครับก็จะมีลักษณะอย่างนี้ตัวแบตเตอรี่นะครับสามารถใช้งานได้ต่อเนื่องคือ7ชั่วโมงก็คือถ่ายได้ทั้งวันนะครับแต่ถ้าเกิดกรณีที่เราบันทึกลงเมมโดยตรงนะครับมันจะใช้เวลาได้น้อยลงนะครับก็คือมันจะกินแบตเพิ่มขึ้นจะเหลือประมาณ4ชั่วโมงนะครับอันนี้ก็เหมาะกับงานที่แบบซีเรียสหน่อยนะครับ4ชั่วโมงก็ถือว่าทำได้ยาวนานครับการใช้งานอีกอย่างหนึ่งของไมค์ตัวนี้นะครับก็คือเขาออกแบบตัวคลิปที่ใช้หนีบกับเสื้อของเรานะครับแล้วก็จะมีแม่เหล็กอยู่ข้างบนจุดเด่นก็คือว่าอย่างที่ผมทำตอนนี้นะครับคือเวลาที่ผมจะติดตั้งเนี่ยผมจะเอาคลิปไปหนีบที่เสื้อแบบนี้นะครับพอหนีบเสร็จแล้วเนี่ยเวลาที่เราต้องการติดไมโครโฟนไว้ที่เสื้อเนี่ยเราก็เอาตัวไมค์เนี่ยไปแปะกับตัวคลิปได้เลยนะครับมันทำให้เราสามารถทำงานง่ายซึ่งทั้งตัวส่งทั้ง2ตัวแล้วก็ตัวรับ1ตัวที่อยู่ตรงกล้องเนี่ยเป็นลักษณะการทำงานแบบนี้ทั้งหมดนะครับทำให้เราสามารถที่จะย้ายอุปกรณ์ไปไว้กับตัวแบบหรือว่าเป็นพิธีกรหรือว่าจะเป็นตัวกล้องเนี่ยมันสามารถที่จะเคลื่อนย้ายได้ง่ายแล้วก็ทำงานสะดวกครับโอเคครับต่อไปในเรื่องของการรีวิวคุณภาพเสียงนะครับผมจะทดสอบอยู่3อย่างนะครับก็คืออย่างแรกคือใช้ไมโครโฟนที่เป็น built-in ในตัวนะครับแล้วก็ติดพูดอย่างนี้หลายคนก็ดูมาถึงตอนนี้ก็น่าจะได้ยินคุณภาพเสียงแล้วแหละแต่ว่าจะมีการพูดอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อทดสอบคุณภาพเสียงอย่างที่2นะครับจะเป็นการรีวิวโดยใช้ไมโครโฟนแบบลาวาเลียหรือว่าเป็นไมค์หนีบปกก็คือต่อกับไมค์ตัวนี้เข้าไปนะครับจะได้ยินคุณภาพเสียงที่มันแบบเป็นอีก character หนึ่งนะครับก็คือเสียงมันจะแคบลงมานะครับแล้วก็อย่างที่3นะครับผมจะใช้ไมค์ตัวนี้นะครับแล้วก็ต่อคู่กับกล้อง action นะครับก็คือ GoPro 9 นะครับซึ่งไมโครโฟนตัวนี้มันรองรับกล้องขนาดเล็กด้วยนะครับในตอนนี้ผมจะใช้กล้อง GoPro เพราะว่าหลายคนเนี่ยเวลาที่ใช้กล้องอาจจะมีทั้งกล้อง mirrorless ที่ผมใช้แบบตอนนี้แล้วก็เป็นกล้องขนาดเล็กไม่ว่าจะเป็น GoPro หรือว่ามือถือหรือว่าจะเป็นกล้อง compact นะครับแต่กรณีนี้ผมใช้ GoPro Hero 9 ครับในตอนนี้นะครับจะเป็นการทดสอบบันทึกเสียงนะครับไมโครโฟน Lensgo 348C นะครับโดยใช้แค่ไมค์ built-in ที่ติดอยู่ตรงเสื้อของผมนะครับแล้วก็ผมจะเดินไปรอบๆเพื่อเช็คระยะด้วยนะครับ เสียงมันก็จะประมาณนี้โอ้เกือบล้มนะครับก็ เนื้อเสียงมันก็จะค่อนข้างดีในเรื่องของ อย่างผมเนี่ยเสียงค่อนข้างเล็กใช่ไหมแต่ว่าเรื่องของเสียงเบสมันก็ยังเก็บได้อย่างคมชัดนะครับจะสังเกตว่าผมเดินห่างกล้องไปเรื่อยๆนะครับคือมันไกลอยู่นะ แล้วก็การทำงานปกติเราไม่น่าจะทิ้งกล้องแล้วก็เดินไกลขนาดนี้นะครับปกติเราต้องใช้กล้องเดินตามตลอดอยู่แล้วเสียงมันก็จะค่อนข้างดีนะครับแต่ผมจะลองเหยียบ ก้อนหินไปด้วย ให้ได้ยินเสียง ambient นะครับเสียงมันก็จะประมาณนี้เสียง ambient มันจะเข้ามาแบบนิดหน่อยมันขึ้นอยู่กับว่าไมค์มันใกล้เท่าไหร่แต่ว่าด้วยลักษณะของไมโครโฟนแบบนี้เสียงมันจะวิ่งอยู่ บริเวณตรงกลางของเรานะครับตรงใบหน้าของเราประมาณนี้อย่างนี้เลยนะครับ ผมก็จะเดินรอบๆเสียงมันก็จะคมชัดแล้วก็สม่ำเสมออันนี้ผมยังไม่ได้ใช้ระบบ backup อะไรนะแต่ถ้าเกิดว่าใช้การ backup มันก็จะมีเนื้อเสียงที่แบบเก็บเป็นไฟล์มาให้เรานะครับ ประมาณนี้นะผมคิดว่าเสียงน่าจะโอเคนะครับเนี่ยไกลมากๆแล้วผมจะถอยจน อยู่หลัง อันนี้เลยแล้วกัน นะครับ ประมาณอย่างนี้ ซึ่งมันก็ไกลแหละ แล้วก็ 70 เมตร ก็คือแบบแล้วแต่จะเดินอะจากที่ผมเคย test ไมค์มา เรื่องของระยะในการส่งสัญญาณเนี่ยไมโครโฟน wireless มันถ้าเทคโนโลยีปัจจุบันมันทำได้ประมาณ 50 เมตรขึ้นอยู่แล้วนะครับราวๆนี้ก็เนื้อเสียงน่าจะชัดนะ แล้วก็ ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรในเรื่องของการทำงานนะครับ ก็เสียงเป็นตามที่เห็นครับแล้วมาถึงการบันทึกเสียงครั้งที่2นะครับ รอบนี้เราจะทดสอบโดยการใช้คู่กับไมค์แบบหนีบปกนะครับ หรือไมค์ลาวาเลียนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ ผมติดไมโครโฟนไว้แบบนี้นะครับ แล้วก็เสียบสายแบบนี้นะ แล้วก็ใช้ตัวแม่เหล็กนะครับ แบบนี้ ติด ตรงกางเกงผมแบบนี้นะครับ ซึ่งทำให้คนที่อาจจะต้องทำรายการที่เน้นความเนี้ยบนะครับ อยากจะซ่อนไมค์ ก็คือสามารถซ่อนไมค์ไว้ใต้สูทหรือว่าติดไว้ตรงเสื้อแบบนี้ได้นะครับ แล้วก็เรื่องของไมโครโฟนแบบลาวาเลียมีจุดเด่นก็คือ character เสียงเนี่ยมันจะรับเสียงแค่บริเวณนี้นะครับ มันจะรับเสียงแคบลง อันนี้ก็ช่วยให้แบบเสียงรบกวนมันเข้ามาน้อยลงนะครับ เดี๋ยวผมจะทดสอบเหมือนเดิมก็คือจะเดินรอบๆนะครับ ซึ่ง ผมคิดว่าความต่างของมันเนี่ยมันก็จะต่างเรื่อง character เสียงที่มันเปลี่ยนตามลักษณะไมค์นะครับ สถานที่ที่ผมพูดตอนนี้ก็มีนักท่องเที่ยว มาเรื่อยๆนะครับ ก็จะมีเสียง ambient ลอยมา คือผมจะได้ยินนะ แต่ตัวไมค์จะได้ยินค่อนข้างบางมากๆ เพราะว่ามันเป็นไมค์แบบไร้สายนะครับ แล้วก็เป็นไมค์แบบลาวาเลีย ก็คือการรับเสียงมันจะอยู่แค่นี้ เดี๋ยวผมจะเดินเหยียบก้อนหินให้มัน ได้ยินเสียง ambient เพิ่มขึ้นนิดหนึ่งนะครับ มันก็จะราวๆนี้นะ จุดเด่นของการใช้ไมค์ลาวาเลียเนี่ย ปกติผมชอบใช้แบบนี้ เพราะว่า 1 คือมันซ่อนไมค์นะครับ มันไม่ค่อยเตะตาเท่าไหร่ แล้วก็ character เสียงของไมค์พวกนี้มันจะเน้นแค่เสียงพูดนะครับ เหมาะกับการทำงานอีเวนต์ ผมจะใช้บ่อยมากนะครับ ถ้าหลายคนดูวิดีโอย้อนหลังผมก็จะเห็นว่าผมใช้ไมค์แบบนี้ค่อนข้างเยอะนะครับ เนื้อเสียงจะประมาณนี้นะ ผมคิดว่า มันก็เหมาะกับคนทำคอนเทนต์แหละนะครับ แล้วก็ ข้อดีของไมค์แบบนี้คือเนื้อเสียงพูดมันก็จะกระชับ ทีนี้ จุดเด่นของไมค์ Lensgo 348C เนี่ยพอมันใส่ไมค์ลาวาเลียได้เนี่ยก็ช่วยให้เราสามารถที่จะแบบปรับลักษณะการทำงานได้ยืดหยุ่นนะครับ หรือว่าใครอยากจะใช้ไมค์ shotgun อันนี้แล้วแต่เลยเอาไมค์ shotgun ใหญ่ๆมาต่อก็ได้นะครับ แต่ว่าผมคิดว่าอันนั้นมันน่าจะเกินความจำเป็นของเราไปแล้วนะครับ ในตอนนี้เราจะเน้นแค่เรื่องของไมค์ built-in ก็ไปดูแล้วเนาะเสียงก็ดีแล้ว พอเป็นไมค์ลาวาเลียลักษณะเสียงก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับ ก็จะมีความต่างเล็กน้อยนะครับ แต่ว่าเนื้อเสียงมันจะดูกระชับขึ้น ดูใกล้มากขึ้น แล้วก็คมขึ้นครับ การทดสอบบันทึกเสียงครั้งที่ 3 สุดท้ายนะครับ ผมจะทดสอบโดยใช้ GoPro Hero 9 Black นะครับสำหรับคนที่มี GoPro อยู่แล้วนะครับ การจะต่อไมค์แยกจากภายนอก GoPro เนี่ยต้องบังคับให้เราใช้ตัว Media Mod ของเขานะครับ ถึงจะอนุญาตให้เราต่อไมค์อื่นๆได้ อันนี้ต้องซื้อเพิ่มของ GoPro เองนะ แต่ในการทดสอบนี้ผมจะทดสอบเพราะว่าคนที่เป็นยูทูบเบอร์หรือนักท่องเที่ยวที่แบบต้องติด GoPro ไปด้วยนะครับ แล้วอยากจะได้คุณภาพเสียงที่มันดีขึ้นเหนือไมค์ของเขาไปอีกเนี่ยมันมีวิธีนะครับโดยการใช้ Media Mod ต่อคู่กับไมค์แบบนี้แหละนะครับ เดี๋ยวผมทดสอบให้ดูครับว่ามันเป็นยังไง โอเคครับ ในตอนนี้นะครับผมใช้กล้อง GoPro Hero 9 Black นะครับกับไมโครโฟน Lensgo รุ่น 348C นะครับในการบันทึกเสียงแล้วก็ใช้แค่ไมค์ built-in นะครับที่เป็นแบบนี้อยู่ตรงเสื้อผมนะครับ ซึ่ง เนื้อเสียงมันก็จะ ผ่านการ process ของ GoPro อีกนิดหน่อยนะครับแล้วก็อาจจะได้เนื้อเสียงที่ประมาณนี้เลยนะครับข้อดีของการใช้กล้อง GoPro อย่างที่ผมบอกคือมันง่ายในการทำงานนะครับเราสามารถที่จะแบบถือถ่ายเดินอย่างนี้ได้นะครับเวลาเราไปเที่ยวหรือทำอะไรก็ตามนะครับช่วยให้เราทำงานได้ง่ายนะครับอันนี้ก็คิดว่าน่าจะทำให้หลายคน ได้ แนวในการผลิตคอนเทนต์นะครับแล้วก็ใช้ไมโครโฟนร่วมกับกล้องแบบต่างๆนะครับจะเห็นว่าพอเราใช้ไมโครโฟนตัวเดียวกับกล้องหลายตัวที่เรามีทำให้เราไม่ต้องวุ่นวายกับ character เสียงที่มันเปลี่ยนนะครับซึ่งมันอาจจะมีเปลี่ยนบ้างถ้าเกิดว่ากล้องของคนนั้นๆเนี่ยมีการเซตค่าเสียงที่มันต่างออกไปแต่โดยรวมลักษณะของไมโครโฟนแบบนี้มันได้เนื้อเสียงเหมือนกันเลยนะครับอันนี้ก็ช่วยให้เราเนี่ยทำงานได้ง่ายขึ้นนะครับ ก็จะราวๆนี้นะตอนนี้ผมก็ ถ่ายในสถานที่จริงนะครับแล้วก็อาจจะมีเห็นนักท่องเที่ยวท่านอื่น มาเที่ยวนิดหน่อยนะครับประมาณนี้นะครับ แนะนำว่าถ้าเกิดใครอยากจะ ใช้กล้องเล็กๆในการถ่ายวิดีโอและบันทึกเสียงดีๆก็ลงทุนกับไมโครโฟนเพิ่มนิดนึงนะครับช่วยให้เราเนี่ยสามารถที่จะได้วิดีโอดีๆนะครับแล้วก็ถ่ายง่ายๆเพราะว่ากล้องมันเล็กนะครับแล้วก็ได้เนื้อเสียงที่มันคมชัดครับ การทดสอบน่าจะประมาณนี้เนาะน่าจะได้แล้วแหละแล้วก็หลายคนน่าจะเห็นแล้วว่าการทดสอบ 1 2 ของผมเนี่ยก็มีทั้งเรื่องของกล้องใหญ่นะครับอันที่2ก็กล้องใหญ่บวกกับไมค์ติดปกนะครับ สุดท้ายก็คือกล้อง GoPro นะครับแล้วก็ใช้กับไมค์แบบนี้ผมเชื่อว่าหลายคนน่าจะพอใจแล้วแหละกับเรื่องคุณภาพเสียงนะครับก็ลองพิจารณาดูนะครับจากการรีวิวในครั้งนี้ครับ ผมขอเพิ่มเติมในส่วนของเทคนิคในการใช้งานนะครับแล้วก็วิธีที่ผมใช้ทำงานกับไมโครโฟนตัวนี้เผื่อว่าใครซื้อไปใช้งานนะครับหรือว่ามีไมโครโฟนอยู่แล้วเนี่ยจะสามารถตั้งค่าได้ง่ายนะครับแล้วก็ทำงานสะดวกเริ่มต้นนะครับให้เอาตัวรับสัญญาณนะครับไปติดไว้ตรง hot shoe ของกล้องนะครับหรือว่าถ้าใครใส่เคสนะครับสำหรับกล้องของเราเนี่ยก็ติดไว้ตรง cold shoe ข้างบนแล้วก็ต่อสายสัญญาณนะครับเข้าไปที่ช่องไมโครโฟนของกล้องนะครับอันนี้คือขั้นตอนที่ 1 ขั้นตอนที่ 2 ก็ติดตั้งไมโครโฟนไว้กับเสื้อของเราให้เรียบร้อยนะครับที่เป็นตัวส่งสัญญาณนะครับตัวรับก็อยู่ที่กล้องแล้วใช่ไหมทีนี้ก็เปิดนะครับพอเปิดแล้วเนี่ยตัวไมโครโฟนมันก็จะเชื่อมต่อติดกันเองไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับอันนี้คือข้อดีของมันนะแต่ว่าวิธีเซตค่าเสียงนะครับผมจะมีการเซตอยู่ 2 จุดนะครับจุดแรกคือเซตในตัวกล้องอันนี้คือเราจะเซตครั้งเดียวแล้วก็ปล่อยกล้องยาวๆเลยนะครับก็คือให้เข้าไปที่การตั้ง volume ของกล้องของแต่ละแบรนด์นะครับมันจะไม่เหมือนกันเนาะแต่ของผมกล้องโซนี่เนี่ยมันจะมีระดับอยู่ที่ 20 ระดับนะครับผมจะตั้งไว้ที่ 12 ก็คือตรงกลางๆเลยนะครับจากนั้นนะครับเราจะมาตั้งค่าแค่ตัวรับสัญญาณของไมค์นะครับโดยตั้งค่าที่อยู่ในระดับที่แบบเราต้องดู gain ไมค์ของหน้าจอก่อนนะว่าเราพูดในระดับเสียงปกติเนี่ย gain ไมค์มันวิ่งอยู่ที่เท่าไหร่นะครับสมมติว่ามันวิ่งค่อนข้างต่ำนะขีดมันไม่ถึงครึ่งเลยอะไรเงี้ยผมก็จะเพิ่มระดับการรับเสียงให้มันแบบเยอะขึ้นมาหน่อยนะครับอาจจะแบบระดับที่0บวก1แล้วแต่ละกันนะครับอันนี้ก็ต้องดูนะครับทีนี้มันก็จะเห็นว่าเสียงมันวิ่งอยู่แบบอาจจะกลางๆและหรือว่าเลยขีดตรงกลางไปหน่อยอันนี้ถือว่าโอเคใช้ได้นะครับแต่ถ้าเกิดกล้องใครนะครับมีตัว เกณฑ์ในการบอกนะครับว่าระดับเสียงมันอยู่ที่เท่าไหร่นะครับก็ให้เสียงมันอยู่ที่ประมาณ -12 dB นะครับถ้ามีค่าตัวเลขแบบนี้นะแต่ของผมก็จะให้มันอยู่ตรงกลางๆแบบนี้แหละลองพูดระดับเสียงปกติดูนะครับว่าเสียงมันวิ่งอยู่ที่ตรงกลางไหมแค่นี้จบครับเราไม่ต้องไปตั้งอะไรที่กล้องอีกแล้วก็ไปตั้งที่ตัวรับอย่างเดียวเราสามารถที่จะแบบได้เสียงแบบที่ผมพูดตอนนี้เลยในส่วนของสีที่ทางแบรนด์ผลิตออกมานะครับให้เราเลือกใช้งานกับเสื้อผ้าต่างๆหรือว่าดีไซน์ที่เราชอบนะครับจะมีอยู่3สีด้วยกันนะครับสีแรกคือสีดำที่ผมใช้แบบนี้ก็จะเป็นดำแบบทั้งตัวเลยนะครับสีที่2นะครับจะเป็นสีขาวนะครับตัวกล่องเนี่ยมันจะเป็นสีขาวแต่ตัวพวกไมโครโฟนที่ใช้ส่งสัญญาณแล้วก็ตัวรับเนี่ยขอบมันจะเป็นสีขาวนะครับแต่ส่วนผิวที่เป็นหน้าจออะไรเงี้ยมันจะเป็นสีดำนะครับตาม character ของแบรนด์เขานะครับอีกสีหนึ่งสุดท้ายจะเป็นสีเหลืองนะครับอันนี้เหมาะกับคนทำคอนเทนต์ที่แบบอาจจะเน้นความสดใหม่ทันสมัยหรือสาย IT หรือว่าเน้นการแต่งตัวที่ฉูดฉาดนะครับไมโครโฟนก็จะเข้ากับสีเสื้อแบบนั้นซึ่งแบรนด์นี้ก็มี3สีให้เลือกสรุปก็คือสีดำสีขาวแล้วก็สีเหลืองครับเดี๋ยวเรามาสรุปกันกับไมโครโฟน Lensgo รุ่น 348C นะครับว่ามีจุดเด่นเรื่องอะไรบ้างนะครับแล้วก็เหมาะกับใครบ้างรวมถึงคำแนะนำจากผมแล้วก็มีข้อที่ผมอยากจะให้ตั้งข้อสังเกตอีกนิดนึงนะครับสำหรับทางแบรนด์นะครับว่าจะมีมุมไหนที่น่าปรับปรุงเพิ่มอีกนิดนึงนะครับโอเคในเรื่องของการใช้งานก่อนนะครับผมรู้สึกว่าไมค์ตัวนี้มันเหมาะกับการทำงานค่อนข้างมากนะครับเพราะว่าในเรื่องของการ backup นะครับคือไมค์ที่สามารถ backup ได้ในตัวเนี่ยอัดลงเมมเลยเนี่ยมันน้อยน้อยตัวมากๆนะครับที่จะทำได้นะครับในตลาดตอนนี้นะครับแล้วก็ยิ่งเป็นช่วงราคาที่แบบเป็นของแบรนด์ Lensgo เนี่ยราคามันเข้าถึงง่ายกว่านะครับในเรื่องของคุณภาพเสียงผมทดสอบในการบันทึกจริงๆแล้วนะครับการใช้งานจริงไม่ได้ติดอะไรเรื่องของคุณภาพเสียงโดยเฉพาะไมค์ที่เป็นตัว built-in เนี่ยมันสามารถรับเสียงได้ดีนะครับแล้วก็เก็บเสียงบรรยากาศรอบๆได้บ้างเล็กน้อยนะครับคือปกติไมค์แบบนี้มันก็ควรจะเก็บทั้งเนื้อเสียงเราได้ชัดๆแล้วก็ให้มีเสียงบรรยากาศเพิ่มนิดนึงนะครับสำหรับคนที่ทำงานคอนเทนต์ที่แบบไปเที่ยวหรืออะไรเนี่ยจะได้ยินเสียง ambient ด้วยนะครับอันนี้ก็ทำได้ดีนะครับสำหรับคนที่ต้องการระยะเสียงที่แบบพูดแค่ตรงปากของเรานะครับไมโครโฟนตัวนี้นะครับสามารถที่จะแบบปรับระดับเสียงได้นะครับตั้งแต่ -6 นะครับไปจนถึง +6 ก็คือถือว่าหลายระดับมากๆอันนี้ก็แล้วแต่เรานะครับว่าจะใช้ระดับไหนแล้วก็ใช้คู่กับไมค์ลาวาเลียคือเสียงมันจะอยู่แค่บริเวณตรงปากเราอันนี้ก็คือแล้วแต่การทำงานของเรานะมันค่อนข้างยืดหยุ่นแต่ว่าที่ผมอยากจะเพิ่มสำหรับไมค์ตัวนี้อีกนิดนึงนะครับก็คือว่าตัวกล่องมันน่าจะมีแบตเตอรี่ให้ในตัวหน่อยหนึ่งก็ดีนะครับอย่างน้อยเนี่ยชาร์จเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งรอบก็น่าจะช่วยให้ใช้งานได้เพิ่มขึ้นเป็นเท่าหนึ่งนะแต่ว่าอันนี้มันไม่มีนะครับมันก็เลยแบบสามารถที่จะใช้ได้แค่7ชั่วโมงต่อวันเท่านั้นซึ่งก็เพียงพอสำหรับคนทำงานคอนเทนต์แบบวันต่อวันนะอันนี้ก็แล้วแต่ว่ามีความสะดวกยังไงแต่ถ้าเกิดเพิ่มแบตราคามันก็จะพุ่งขึ้นไปอีกนะครับอันนี้ก็น่าจะเป็นทางผู้ผลิตเขาอยากจะให้คนที่เป็นมือใหม่นะครับสามารถเข้าถึงไมโครโฟนได้มากขึ้นในเรื่องคุณภาพเสียงผมก็ต้องบอกว่าดีนะครับแล้วก็รับสัญญาณได้ไกลนะครับก็จากการทดสอบก็คือเดินไปทั่วเลยเสียงมันก็สามารถบันทึกเข้าได้นะครับอันนี้ก็เป็นไมค์ตัวหนึ่งที่เหมาะกับคนเริ่มต้นแล้วก็คนที่อยากจะทำคอนเทนต์ประเภท YouTube หรือว่าทำ channel ที่แบบมีการสัมภาษณ์การ คุยกับพิธีกรคนหนึ่งนะครับมีผมพูดคนหนึ่งเป็นต้นนะครับอันนี้ก็ถือว่าเหมาะมากแล้วก็ราคาไม่สูงครับในเรื่องของตัวไมค์ครับในเรื่องของการนำเข้าสินค้าและจัดจำหน่ายนะครับตอนนี้คนนำเข้าเนี่ยเป็นบริษัท Shutterbee Thailand นะครับซึ่งเป็นผู้นำเข้าแล้วก็มีศูนย์บริการนะครับเราสามารถที่จะหาซื้อได้จากลิงก์ข้างล่างนี้นะครับเพราะว่าในเรื่องของราคาเนี่ยมันอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงหรือจัดโปรโมชั่นผมจะได้มาแก้ข้อมูลที่ลิงก์ด้านล่างนะครับสำหรับใครที่มีคำถามอะไรสามารถถามจากผู้นำเข้าได้โดยตรงหรือว่าถามทางผมที่ Photo School Thailand ก็ได้ครับสำหรับคอนเทนต์วันนี้ก็ต้องขอฝากไว้เพียงเท่านี้ครับถ้ามีอะไรเพิ่มเติมเดี๋ยวเรามาคุยกันครับสวัสดีครับ